นำตัวเองได้ทุกอย่างดีขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนำตัวเองคือการที่เราเนี่ยมีเป้าหมาย แล้วเรามีกำลังใจหรือ motivation ที่จะทำให้ตัวเองค่ะไปให้ถึงเป้าหมายได้ เราสามารถควบคุมอารมณ์ บริหารอารมณ์ บริหารระเบียบวินัยทำให้ตัวเองค่ะ ล้มแล้วลุกขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง การตัดสินใจและการนำตัวเองให้เดินหน้าต่อไปเวลาที่เราเจออุปสรรคอะไรก็แล้วแต่นะคะนั่นคือการนำตัวเอง ทำไมพี่หญิงถึงบอกว่าการนำตัวเองจะทำให้คุณโตขึ้น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะคุณจะโตในเรื่องของสุขภาพ คุณจะโตในเรื่องของหน้าที่การงาน คุณจะโตในเรื่องของการเงิน โตเรื่องของความสัมพันธ์ นี่คือ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่พี่หญิงบอก ถ้าคุณสามารถบริหารตัวเองอย่างต่อเนื่อง คุณก็จะบรรลุ สาม อย่างนี้ได้นะคะสิ่งที่สำคัญที่สุดเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณอยากจะเติบโตนะคะ หลายคนอาจจะโตได้มากกว่านั้น หลายคนอาจจะโตได้ที่ สี่ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ พี่หญิงบอกเลยนะคะว่าจากประสบการณ์เลยเนี่ยที่พี่หญิงนำตัวเองตั้งแต่เรียนจบทำงานประจำจนปัจจุบันนี้ค่ะมาทำออนไลน์และสามารถประสบความสำเร็จสร้างความสำเร็จให้กับตัวเองได้หลายร้อยเท่ามากเลยนะคะ ใครที่อยากจะประสบความสำเร็จให้เริ่มต้นจากการนำตัวเองให้ได้ก่อนแล้วค่อยไปนำคนอื่น เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ